กองทัพอากาศฝึก2หนฝึกของอะไรฮะฝึกของมาเลด้วยชุดหนึ่งแล้วไปฝึกกับจีนอีกชุดหนึ่งและอีกไม่กี่วันนี้กองเรือสหรัฐจะบุกมาน่านน้ำไทย มากับพร้อมเรือฟรีเกตมาเรือฟรีเกต2ลำเรือพิฆาตอีก1ลำมาร่วมกับกองทัพเรือฝึกรบกันอีกทีนี้ก็ฝึกที่จังหวัดจันทบุรีตราดขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมา.45นะครับนั่นแหละฮะมาฝึกอย่างนั้น <coughs> เรียบร้อยเลยแล้ว ที่ยืนยันการันตีชัดเจนจีนจะไม่เข้ามายุ่งกับสถานการณ์เรื่องนี้คือวันนี้ ประเทศไทยได้ลงนามสั่งซื้อเครื่องยนต์บล็อกพิเศษจากสาธารณรัฐ สาธารณประชาชนจีนไอ้เหี้ยกูจะบอกประชาธิปไตยอีกแล้วเดี๋ยวจีนแม่งมาโกรธกูนะครับ ไทยได้สั่งซื้อเครื่องยนต์บล็อกพิเศษ2บล็อก สั่งเข้ามาเตรียมติดตั้งกับเรือดำน้ำ2ลำ เขมรนี่ควยตั้งเลยเขาบอกไอ้หยาเตือนะครับเอาป๋าแดกน้ำก่อนเอาขอบคุณนะฮะ พี่กัปตันสวัสดีนะครับ ไอ้เหี้ยเขมรเป็นไงควยตั้งเลยบอกตายห่าแล้วเหี้ยงไปซื้อได้ไงอย่างนี้พี่จีนกูก็เอาใจไทยหน้าดูดิไอ้เสียมโหแม่งหักหลังกูอย่างนี้เลยเสียมไม่เคยหักหลังครับเสียมมีแต่ทะเลาะกันกว่าจะได้ซื้อแม่งนาทีสุดท้ายเลยพี่ข้าวหอมมันดีนะครับ นาทีสุดท้ายเลย จบเลยเรามีเรือดำน้ำซึ่งจริงๆแล้วเขมรเนี่ยรอเรือดำน้ำขนาดเล็กจากจีน2ลำนะครับขอบคุณครับพี่น้องที่โดเนทมานะฮะ กระดิ่งแดงกูทำงานดีเว้ย .17 ทำไมไม่มาวันนี้ <laughs> นะครับกูรออยู่นะครับพี่นะครับ จริงไหมเขมรเนี่ยถ้าได้เรือดำน้ำ2ลำคุณเชื่อผมแม่งขับล่อนเล่นทั้งเนี่ยเล่นใต้น้ำทั้งวันน่ะสนุกเลยอะแล้วก็เป็นไงผุบผุบโผล่ที่น่านน้ำไทยมาขู่ไทยแต่ตอนนี้เสียใจด้วย หลังจากที่เราลงนามคำสั่งซื้อ2บล็อกไปแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ.30นะครับขอบคุณมากนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับ ปรากฏว่าเราได้บล็อกพิเศษซึ่งจีนทำขึ้นมาเป็นเฉพาะเลยบอกกว่าจะขายได้งั้นกูแถมตรงนี้มึงไปกันแล้วกัน เขมรฝันหวานว่าจะได้เรือดำน้ำจากจีน2ลำ จีนบอกแล้วครับไม่มีให้ จีนไม่ให้ครับ ไปดูตามข่าวตามสื่อได้เลยเดี๋ยวข่าวก็ออกครับเดี๋ยวข่าวก็ออกตอนนี้เขายังไม่ออกกันเดี๋ยวก็ออก ผมไปรู้มาว่าจีนไม่ส่งมอบเรือดำน้ำขนาดเล็กให้กับทางการเขมร เป็นที่เรียบร้อยเพราะประเทศไทยไปซื้อเรือซื้อเครื่องยนต์จากจีน โอ้โหประเทศไทยนี่แม่งแสบชิบหายเลยพอจวนตัวปุ๊บปากกามีน้ำหมึกขึ้นมาทันทีเลยไอ้เหี้ยถ้าไม่จวนตัวเป็นไงยังยื้อแม่งอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นไงครับความจริงแล้วเราควรจะซื้อเครื่องเขาตั้งนานแล้วพี่มอลลี่ขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะเราควรจะซื้อตั้งนานแล้วแล้วควรข่าวออกแล้วใช่ไหมพี่แอนเห็นไหม จีนไม่ส่งออกแล้วนะครับแล้วเรือคอเลต05ที่จะส่งมอบให้เขมร เขมรก็ไม่มีสิทธิ์อีกนะครับไม่ต้องไปคิดถึง J14 เลย ไม่ต้องคิดถึง J14 เลย <coughs> นะครับเรือดำน้ำเหม็นอยู่ในกะละมังโอ้เขาลื้อเป็นแผ่นหมดแล้ว นะครับน้องโอ๊ตสวัสดีนะครับพี่วันนีพี่ประชานะครับสวัสดีนะฮะพี่ปีโน่นะฮะ พี่นาฏนะครับพี่อลงกรณ์นะพี่สุประชัยสวัสดีนะครับนั่นแน่ สบายเลยมึง นะปูโดง เขมรตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะครับเหลือแต่รถถังรุ่นคุณปู่อะแล้วเป็นไงครับฮุนมาเน็ตออกคำสั่ง ฮุนมาเน็ตออกคำสั่งให้กองทัพอากาศซึ่งไปเรียกแถวมาแล้วยืนอยู่ประมาณ 4-5 คนบอกว่าเฮ้ยพวกเราพอจะมีรุ่นเก่าๆพอจะวิ่งได้ไหมมันบอกเขามีเครื่องพอที่จะวิ่งได้ครับแต่บินไม่ได้ฮะเขาบอกมีเครื่องอะไรบ้างอะ เราก็เหลือเครื่องมิก17กับมิก21 2ลำนี่แหละครับมีอยู่2ลำครับนะครับพี่มยงชิกนะครับขอบคุณมากครับสำหรับสติ๊กเกอร์พี่ปัญญานะครับสวัสดีนะฮะ จริงไหมครับเสร็จเรียบร้อยเขาบอกอ้าวพี่ นิรดานะครับขอบคุณมากนะครับสั่นกระดิ่งด้วยนะครับชอบมากเลยแจ็คตานิโงเงลาแจ็คตานิโงเงลา <laughs> โอ้โห FC ชอบงี้เลยประธานโทษแล้วขอแป๊บนึงขี้มูกกูจะไหลอีกแล้ว ไอ้เหี้ย แม่งเลยเป็นหวัดครับพี่น้องยังไม่หายครับคนแก่นะครับหายยาก เสร็จแล้วก็ทิ้งแม่งลงไปประเดี๋ยวเลิกไลฟ์สดแล้วกูเก็บนะครับ ปรากฏว่าเป็นยังไงครับเครื่องบินแม่งบินไม่ขึ้นเขาก็เลยไปถามไอ้เครื่องบินฝึกบินน่ะมันติดอาวุธได้ไหมเขาบอกติดไม่ได้ครับรื้อออกหมดแล้ว ถ้าเอาไปยิงในปุ่มกดก็ไม่มีติดไปก็หนักเครื่องครับท่านผมว่าท่านเก็บเครื่องบินไว้พาครอบครัวหนีดีกว่าครับน้ำมันยังพอเหลืออยู่ไอ้ฮุนมาเนี่ยก็เลยเครียดเลยบอกนี่เราซ่อมไม่ได้เลยบอกซ่อมไม่ได้ครับ ก็พ่อไปคุยกับเวียดนามไอ้พ่อไปคุยกับโซเวียตมาโซเวียตบอกไม่ขายให้ และที่สำคัญ นายไอ้เป่า โจชิงหรืออะไรนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ออกมาบอกว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนได้ออกมาพูดเลยนะครับว่า นะครับปักกิ่งไม่สนับสนุนให้ทางการเขมรนำอาวุธของประเทศที่เขาที่บริจาคให้ ไปใช้กับประเทศไทย นั่นหมายความว่ายังไงครับ อ๋อบอกวิธีจัดการเขมรไม่ยากผมเคยพูดไปแล้วแต่แม่งไม่มีใครทำหรอกไม่ต้องลงทุนทำเหี้ยอะไรเลยแต่ไม่มีใครทำ ผมจะบอกให้ครับหลังจากที่จีนประกาศไปตรงนี้ผมกล้ายืนยันเลยเขมรไม่มีอาวุธที่จะสู้กับเรา เขมรพึ่งพาอาวุธอยู่สองประเทศ แล้วเป็นอาวุธรุ่นเก่ารุ่นสงครามโลกก็คือ1ประเทศจีน2ประเทศโซเวียต เรื่องเครื่องบินเขาไปพึ่งพาประเทศโซเวียตประเทศรัสเซีย แล้วที่สำคัญรัสเซียเนี่ยเขาฝากด่าถึงไอ้ฮุนเซนเขาบอกไอ้แม่เย็ด ยังหน้าด้านมาคุยกับกูอีกนะไอ้เหี้ยมึงจำมาสิ่งที่มึงทำไม่ได้เหรอเย็ดแม่ประเทศไทยที่โดนมึงทำทุกวันนี้โซเวียตแม่งจำสนิทเลยเอาพี่เล็กพริกสวัสดีนะครับกราบขอบพระคุณมากครับพี่เล็กนะฮะ พี่ซีโร่สวัสดีครับนะฮะพี่ฮิวอี้สวัสดีนะครับ แหมพี่เล็กพังนี้ สติ๊กเกอร์บ่อยนะ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะเอาพี่ซีโร่ donate มายังเนี่ย หลายวันแล้วเนี่ยไม่ได้ donate มาเนี่ย แจ็คตะดิโงเงลา แจ็คตะดิโงเงลา นะครับ พี่ซีโร่บอกไอสัตว์เลยกูไม่น่าทักแม่งเลยเฮียเสียตังค์อีกแล้ว200 <laughs> พี่สาเปาสวัสดีครับพี่ซีวีซีสวัสดีนะฮะ อย่าหายอย่าเงียบต้องเด้งมานะพี่ซีโร่ นะครับ <laughs> ถ้าผม <laughs> ถ้าผมโดน100ป๋าห้อย10 พวงได้ไหมครับเฮ้ยไม่ได้โอ้โหของผมนี่ขั้นต่ำต้อง20ขั้นต่ำนี่ขึ้นคอต้อง20นะครับ นะ เสร็จเดี๋ยวเรามาเล่าต่อพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับ มันไปดะมัน ไอ้ที่โซเวียตเขาเกลียดมันเนี่ยรู้ว่าเพราะอะไร วลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยถ้ามันด่าภาษาไทยได้มันคงด่าฮุนเซนแล้วบอกแม่เย็ด มึงยังจะมาขอกูอีกเหรอไอ้สัตว์มึงจำได้ไหมเมื่อประมาณ4 เดือนที่แล้วมึงทำอะไรกับประเทศกูบ้างไอ้เหี้ยฮุนเซน ไอ้เหี้ยนี่หมานะครับขอบคุณนะครับพี่น้องที่ลงท้ายด้วย.69นะครับ นะ นั่นแหละไอ้เหี้ยนี่แม่งลูกหมาไอ้ฮุนเซนน่ะ ไอ้ตระกูลฮุนทั้งตระกูลไอ้คนเขมรทั้งหมดเนี่ยไอ้พวกนี้ลูกหมาครับพี่น้อง นะครับ ลูกหมา รู้ว่าเพราะอะไร ไปหาที่จีนไปกู้เงินจีนครั้งแรกไม่ได้ไปกู้ครั้งที่สองไม่ได้แม่งลากสหรัฐมา พอลากสหรัฐมาแล้วไม่ได้ตังค์แม่งทิ้งสหรัฐต่อแม่งไปพึ่งซาอุ แล้วไปโดนไอ้แขกซาอุหลอกขี่อูฐอีก2 ชั่วโมงนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ นี่ตอนนี้เป็นไงครับไปหาจีนไม่ได้ สหรัฐไม่เอา ซาอุมาทวงหนี้ สิงคโปร์มาคุยเพื่อจะให้เจรจาให้มันอะไรครับให้มันปองดองกันก็เสือกไปคุยเรื่องขอซื้อน้ำมัน ล่าสุดไปโซเวียตขอซื้ออะไรแล้วก็ขอให้โซเวียตส่งคนมาจัดซ่อมมิก21ให้กับมิก17ซึ่งแม่งมีอยู่อย่างละลำมีทั้งหมด2ลำ คุณรู้ว่า วลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยแม่งบอกไอ้แม่เย็ดมึงยังหน้าด้านมาขอกูอีกเหรอเมื่อ4 เดือนที่แล้วนะขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมาจุด41นะฮะ เมื่อ4 เดือนที่แล้วเนี่ย มึงจำไม่ได้เหรอ มึงตอนที่มึงไปเรียกเรือรบสหรัฐอเมริกาเข้ามาจอดเทียบท่าเนี่ยกูไม่ได้เดือดร้อนแทนจีนนะ แต่กูเนี่ยจำคำพูดมึงได้ นะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทจุด29นะครับ ไอ้เฮียฮุนเซนเสือกไปร่วมประนามรัสเซียพี่น้องฟังผมดีๆนะไอ้ฮุนเซนมันไปร่วมประนามรัสเซียในสงครามยูเครนมันบอกว่ารัสเซียคือฆาตกรโอ้โหมันเอาใจอะนะครับขอบคุณครับพี่ซีโร่ผมพูดเล่นถ้าได้จริงก็ดีนะกูรออยู่ <laughs> ขอบคุณครับวลาดิเมียร์ปูตินถามว่ามึงพูดอะไรถึงประเทศกู มึงขอเครื่องบินรบจากกูมึงขอเทคโนโลยีจากกู มึงขอให้กูเนี่ยส่งทหารไปฝึกให้พวกมึง จนกระทั่งมึงเดินสวนสนามเนี่ยเฮ้ยจี้ทีเหล่าเอียลา โพอย่างเงี้ยพอฝึกเสร็จ เย็ดแม่มึงมาด่าหาว่ากูเป็นฆาตกรมึงประนามกูในสงครามยูเครนมึงไปเอาใจสหรัฐขนาดนี้ไอ้เหี้ยแล้วมึงยังกล้าขออีกเหรอบอกเฮียปูตินอย่าว่ามันทำกับเฮียเลยประเทศไทยเนี่ยเลี้ยงประชาชนแทนเจ้ามันเนี่ย เจ้ามันยังไม่มีปัญญาเลยวันที่นะฮะขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมาจุด01นะฮะ วันที่ประชาชนมันน่ะถูกไอ้ฮุนเซนน่ะ สั่งให้ทหารขอความร่วมมือทหารเวียดนามบุกเข้ามาใน ที่กรุงพนมเปญน่ะ แล้วแม่งไล่ฆ่าคนเขมรกันเกือบหมดคนเขมรแม่งต้องเดินตีนเปล่าวิ่งบ้างสลับเดินบ้าง บางคนก็2 อาทิตย์ถึงไทยบางคนก็2 เดือนถึงไทย พระมหากษัตริย์เราองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระพันปีหลวง นะครับแล้วก็รัชกาลที่10ในครั้งนั้นพระองค์ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิ ราช รวมถึงประชาชนคนไทย กองทัพไทยแจกเสื้อผ้าขนเสื้อผ้าไปบริจาคในหลวง ราชินีซื้ออาหารข้าวสารไปคุณดูความชั่วของพวกมันนะ เรามีทั้งน้ำดื่มเรามีทั้งเวชภัณฑ์เรามีทั้งอาหาร เราทำให้มันแดกเสร็จเรียบร้อยคุณรู้ว่ามันทำยังไงกับเรามันเอาน้ำไปขายให้กับคนในแคมป์ด้วยกันคนที่แม่งมีเงินที่แม่งมาเอาน้ำเอาอาหารไม่ทัน มันเอาน้ำเอาเสื้อผ้าไปขายกับคนในแคมป์ด้วยกันมันเอาของบริจาค ไปขายกันเองเรื่องนี้มันยังไม่เท่าไหร่พี่น้อง แม่งยังไม่สำนึกบุญคุณเราขนาดตอนที่พวกมันมาตั้ง 3-4 แสนคนอพยพมาอยู่เมืองไทยรัฐบาลเราในหลวงเราต้องสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์หมดไปไม่รู้กี่ล้านตอนนั้น คุณรู้ไหมครับประเทศไทยทั้งในหลวงทั้งราชินีนะครับพระบรมวงศานุวงศ์พี่สุชินขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทนะครับ นะสองเส้นนะฮะนั่นแน่คุณรู้เปล่าครับ ความจริงในหลวงเนี่ย ส่งให้องคมนตรีมาดูแทนก็ได้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือพระเนตรพระกรรณของในหลวงพระองค์ทรงแต่งตั้งไป